วันนี้จะมาแนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ เกี่ยวกับการตัดต่อคลิปนะคะ ตามไปชมกันเลยค่ะ
อันแรกเราจะ ทำกวาดนะคะ กวาดพื้นนะคะ แล้วเราก็กดหยุดก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วย จัดเรียงสินค้านะคะ ที่หนึ่งแล้วก็กดหยุดค่ะ วางอันที่สองค่ะ วางอันที่สองนะคะ นี่เราจะมาเตรียมรอวางนะคะ ยังไม่กดนะคะ อ่าทีนี้เราจะกดนะคะ วางอันที่สองนะคะ นี่ แล้วก็ลงมาแบบนี้หน่อยนะคะ นี่นะคะ นี่หนึ่งสองนะคะ หยุด อ่าทีนี้เราจะวางอันที่สามนะคะ พอเราจะวางอันที่สาม อันนี้เลยนะคะ เราก็จะ ค่อยค่อยกดวางนะคะ กดแล้วก็หยิบวาง แล้วก็หยุดค่ะ อันนี้เราจะได้ช็อตหนึ่งอยู่ที่ สองถึงสาม วิ หรือว่า หนึ่งถึงสอง วินะคะ เราก็จะมาต่อกันนะคะ นี่ใช้กล้องหน้า อันนี้วาง อ่ะ เอาอีกหนึ่งอันก็ได้นะคะ แท็บเปิลอีกหนึ่งอันนะคะ แล้วก็เราจะกดนะคะ แล้วก็ วางนะคะ แบบนี้เป็นต้น นะคะ เดี๋ยวอีกหนึ่งทีดีกว่า อันนี้ไม่สวย อันนี้ไม่สวยเอาใหม่ จุ๊บ นี่นะคะ โอเค นี่การวางสินค้านะคะ โอเค แล้วทีนี้เราจะมาแก้ไขกันนะคะ มาดูกันค่ะ ทีนี้เราจะแก้ไขใช่ไหมคะ เราก็มาถัดไปค่ะ ก็นี่จะเป็นVDOที่เราจะต้องแก้ไขใช่ไหมคะ
อันแรกเราจะ
อืม ก็จะมี มาที่กดที่แก้ไขนะคะ
อันแรกเราจะ กวาด
นี่ เราจะได้ดูซิเราได้อะไรบ้าง นี่วางสินค้า กวาดก่อนค่ะ
อันแรกเราจะ อันแรกเราจะ ทำกวาดนะคะกวาดพื้นนะคะ
ที่หนึ่งแล้วก็กด วางอันที่สองนะคะ นี่ แล้วก็ลงมาแบบนี้หน่อยนะคะ อ่าทีนี้หุย เราจะตัดนะคะ อันนี้เรากวาดพื้นใช่ไหมคะ เวลาเราตัดเราเอาแค่เดี๋ยวดูภาพก่อนนะคะเอาแค่ช่วงกวาดพอแล้วค่ะอันนี้มันแค่สามสามใช่ไหม เราจะย่อมาประมาณนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็มาช่วงนี้ เป็นช่วงที่ต้องอธิบายใช่ไหม ตรงนี้เราไม่เอาก็ได้ค่ะเราลบทิ้งดีกว่า ทิ้ง แล้วก็มาวางสินค้าอันที่หนึ่งหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะเราจะมันเป็นช่วงเวลาที่เรารออันที่สองใช่ไหมคะเราก็ตัดออกดีกว่านะคะ กวาดเสร็จ วางสินค้าอันที่หนึ่ง อันที่สองนะคะ นี่วางแล้วใช่ไหมคะ เมื่อกี้เป็นภาพการวางใช่ไหมจุ๊บ วางเอาแค่นี้เอาแค่นี้นะคะเราก็จะตัด ตัดโดยมาที่ตัว เอ่อแบ่งนี้นะคะ แล้วเราก็จะตัดแล้วเหลือส่วนส่วนท้ายอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะลบตัวนี้ออกค่ะ ทิ้งไปเลยค่ะ นะคะ นี่หนึ่งภาพที่หนึ่งภาพที่สองช็อตที่สองช็อตที่สามวางอันนี้นะคะ มาช็อตที่สี่ ช็อตที่สี่เนี่ยดูนะคะ อ่าช็อตที่สี่ก็วางแล้วก็หยุดนะคะ มาช็อตที่ห้า ช็อตที่ห้าภาพนี้ไม่สวย คือออกมาริมเกินนะคะเราก็ไม่เอาดีกว่านะคะเราก็จะลบออกค่ะ ออกออกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้อ๋อลบออกนะคะทิ้งค่ะ มาเอาเป็นภาพนี้นะคะคือวางมาเถิบมานิดนึงนี่ โอเค เราก็จะได้แบบนี้นะคะอ่าดูนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ อันนั้นค่ะนี่การเรียง แบบ ช็อตสั้นๆนะคะ ด้วยกันนะคะตรงนี้นะคะเสร็จแล้ว เราพร้อมที่จะส่งใช่ไหมคะเราก็กดมาที่เรียบร้อยนะคะ ทีเนี้ยของต้อมมันจะเป็นเสียงที่ต้อมอธิบายอยู่ใช่ไหมคะเราก็สามารถ ไปเปลี่ยนเสียงได้นะคะโดยที่ไปที่ตรงนี้นะคะเสียง ต้อมจะปิดเสียงนี้นะคะเสียงที่ต้อมพากอยู่นะคะ ปิดเสียงนี้นะคะแล้วก็มาเพิ่มเพลง เพิ่มเพลงอันนี้เราจะเห็นว่ามีลิขสิทธิ์มีแบ่งส่วนรายได้ใช่ไหมคะ แต่ต้องมีบันทึกไว้แล้วต้องเอา Happy Birthday เอ้ย Happy Day นี่นะคะเราฟังก่อนมันจะเป็นแบบนี้ อันนี้เพลงนี้ไม่มีลิขสิทธิ์นะคะเพื่อนๆเอาไปใช้ได้ นะคะนี่การจัดเรียง อ่าออกมาแบบนี้นะคะ อืม ทีนี้เราจะเขียนข้อความสักนิดนึงตรงนี้ก็ได้นะคะ เวลาเขียนข้อความ เราก็อย่าพลาดหมดนะคะ อ่ะ ทีนี้ เรามาที่ข้อความก็กดที่ข้อความ แล้วใส่ข้อความ เดี๋ยวต้องกลับไปก่อนดีกว่า เสียงมันดัง แป๊บนึง เอาปิดเสียงก่อน ปิดเสียงก่อนนะคะ เดี๋ยวเรากลับมา เรียบร้อย อ่ะ ทีนี้การเขียนข้อความ นะคะ เขียนข้อความ อ่า เราเขียนว่า อ่า จัดเรียงสินค้านะคะ จัด เรียงสินค้า จัดเรียงขนมดีกว่านะคะ การเรียงขนม อืม แล้วทีเนี้ย ตรงเนี้ย เราเป็นอย่างนี้ สีนี้ไม่สวย เราสามารถเปลี่ยนได้ค่ะ กดไปที่ตรงนี้นะคะ เลือกได้ แล้วก็มาเลือกสีตรงนี้นะคะ เอาสี ต้อมชอบสีชมพู นะคะ อันนี้เรียบร้อย อ่า อันนี้ได้แล้วใช่ไหม เรียกกดเรียบร้อยแล้วเราสามารถเลื่อนได้ทุกที่นะคะ เลื่อนมาตรงนี้ นะ ทีเนี้ย อ่า เราสามารถ อ่า เดี๋ยวเราไปดูถัดไปก่อนนะ ไปดูนี่คะ คือว่าเวลาเขียนพาดหัวแนะนำนะคะ เราอย่าพาดหมดทั้งคลิปแบบนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราต้องเผื่อที่ไว้สำหรับจัดเรียงโฆษณาด้วย ห้ามพาดหัวยาวตลอดคลิปเวลาแก้ไขนะคะ เราก็มากดให้ขึ้นกรอบสีเหลืองแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ลากไป การพาดหัวให้พาดแค่มีประมาณสามถึง สามถึงสี่วินะคะ กดไปนะคะ วินี่ก็คือแต่ละภาพเนี่ยแหละค่ะ หนึ่งวิ หนึ่งวินะคะ เป็นหนึ่งวิ หนึ่งวิ ประมาณสี่วิก็อยู่ตรงนี้นะคะ มันจะเป็น เราจะเห็นเส้นจางๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เอาแค่นี้เนาะนะคะ เราไม่ต้องพาดยาวไปถึงตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ปิด อ่า รูปภาพในคลิปหมดเลย มันจะไม่มีพื้นที่ที่จะเวลาเรียงโฆษณา มันจะไม่สวยค่ะ เอาแค่ตรงท่อนหัวประมาณสี่วินาทีพอค่ะเนี่ยก็หนึ่ง สอง สาม สี่ อยู่ประมาณนี้นะคะ อันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อย เมื่อกี้ต้องรีเพลงไว้ใช่ไหมคะ เราไป ไปที่เสียงใหม่ เพิ่มเสียงจะได้ไม่ดังเมื่อกี้นะคะ อ่ะ เอาดังประมาณนี้ก็ได้นะคะ เราสามารถเลื่อน ดัง นะคะ อันนี้ กรณีใส่เพลง แต่ถ้าเป็นกรณีเราอยากจะพากย์เสียง เราต้องปิดเสียงปกติก่อนเมื่อกี้เนี่ย มันจะมีเสียงแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็มาปิดเสียง แล้วก็มาเพิ่ม voice o voice over ตรงนี้คือการพากย์เสียงใส่ลงไป เราก็จะกดแล้วก็พากย์ว่าวันนี้มีขนมมาใหม่ประมาณนี้นะคะ แต่นี่เราต้องใส่เสียงเพลงต้องปิดอันนี้เสียงเพลงเราก็เพิ่มจะเอาดังเท่าไหนได้ทั้งนั้นละค่ะ อยู่ที่เราจะวางเลือกได้นะคะ อันนี้เรียบร้อยนะคะ เราก็กดเรียบร้อย กดส่งออกก็คือกดตรงนี้ถัดไปค่ะ แล้วเราก็พิมพ์นะคะแคปชั่นให้เรียบร้อยว่าจัดเรียงสินค้ามาใหม่ เสร็จแล้วเราก็กดแชร์ได้เลยค่ะ แต่ก่อนแชร์อย่าลืมตั้งโพสต์ให้เรียบร้อยนะคะ ที่สำคัญตรงนี้ต้องเน้นย้ำให้นะคะ ให้เราเปิด ทดแทนการได้ยินนะคะ ทุกคนจะอาจจะลืมนะคะ นะคะ เราดูให้เรียบร้อยแล้วก็โพสต์นะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคนะคะ สวัสดีนะคะ แล้วต้อมจะทำคลิปถัดไปมาให้นะคะ อยากได้ให้ตัดต่อคลิปแบบไหนนะคะ คอมเมนต์มาได้ข้างล่างได้เลยนะคะ เพื่อจะไม่ให้พลาดสาระดีมีประโยชน์นะคะ กดถูกใจกดคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ